อ้าว ขอจ้องกับข่าวกล้องจับความเร็วสูงที่ลำพูนมาสิเป็นอะไรล่ะ
อ๋อ เส้นทาง
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อวานนี้เพราะเพจที่นี่ลำพูนโพสต์ภาพกล้องตรวจจับความเร็วที่ติดแบบทีๆตามเส้นทาง ลำปางลำพูน เพจอธิบายข้อความว่ายังไง
ลำพูน ลำปาง ขึ้นลงดอยขุนตาล กล้อง แปด เค ติดตั้งใหม่หลายจุด ขับขี่ปลอดภัยไม่เกิน ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแต่จุด
นั่นก็แปลว่าทางขึ้นลงดองขุนตาล
ใช่ คือเขาจะมีการกำหนดความเร็วเอาไว้เป็นช่วงๆ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ช่วงนี้ เก้าสิบ ช่วงนี้ แปดสิบ เก้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
กำหนดความเร็วไว้เป็นช่วงๆ
นั่นก็แปลว่าใครเข้าไปในเส้นนี้ อ่ะถ้าเป็นอย่างข้อมูลอย่างที่บอกเนี่ยเป็นอันว่าขับรถขับรา โอ้โห ควบคุมความเร็วกันถี่ยิบเลยระยะทางเท่าไหร่เนี่ยบอกไหม
ไม่ได้บอกค่ะ
แต่ผู้โพสต์ระบุว่าถ้าผ่านถนนเส้นนี้ไปได้คุณเก่งมากๆเพราะคุณจะต้องคอยดูป้ายเตือนข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สอง
คุณต้องดูกระจกหลัง กระจกข้าง
ข้อที่สาม
คุณต้องคอยดูเข็มไมล์
ข้อที่สี่
คุณต้องดูว่ากล้องจับความเร็วอยู่ตรงไหน
ข้อที่ห้า
คุณต้องมองดูถนน
ข้อที่หก
คุณจะต้องดูเส้นจราจร
ข้อที่เจ็ด
คุณต้องดูรถคันอื่น
ข้อที่แปด
คุณต้องระวังช้าง
อ่าข้ออื่นๆคือเรามีสองตาเท่านั้นเอง อันนี้เป็นข้อความที่โพสต์ออกมาซึ่งก็ปรากฏว่าผู้คนฮือฮาและดูลักษณะของกล้องเป็นกล้องใหม่อัปเกรดชัดมากๆน้องไบรท์นี่
นี่ไง ต้องคอยดูป้ายอะค่ะ
ชัดมากๆหลังโพสต์นี้ออกไปมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดเช่น
ตรงไหนแปด
รถขึ้นดอยลงดอยเสียจังหวะหมด หรือบน ลองเอาตำรวจมาขับให้ดูหน่อยสิ ควบคุมความเร็วตามจังหวะแบบที่ขึ้นออกมาห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้าสิบห้าหกสิบเจ็ดแปดสิบอะไรเนี่ย เอาตำรวจมาขับให้ดูหน่อยสิ นี่ เมื่อวานนี้ต้องมีคำชี้แจงสิ
ค่ะ
สารวัตรสถาสารวัตรสถานีตำรวจทางสอทางหลวงสอง
กองกำกับการห้าลำปางพันตำรวจโทเกียรติพรสวัสดิเทพ
อืม
ท่านก็อธิบายคือท่านรับผิดชอบถนนเส้นนี้นะคะลำพูนลำปาง
อืม แล้ว
ท่านบอกกล้อง ยี่สิบสี่ ตัวที่เอาไปติดเนี่ยมันเป็นงบประมาณที่แขวงทางหลวงลำปางเนี่ยของงบมาเป็นด้านความปลอดภัยบนท้องถนน เป็นงบที่ขอเอาไว้เมื่อสองปีก่อนค่ะ ตอนนี้กล้องติดตั้งเสร็จแล้วอยู่ระหว่างทดสอบยังไม่ได้มีการตรวจจับความเร็วแต่อย่างใด
ข้อที่หนึ่งคือใจเย็นๆยังไม่ได้การตรวจจับความเร็วแต่ประเด็นต่อไปว่าทำไมต้องติดเยอะขนาดนั้น
ค่ะ ท่านก็บอกว่ามันมีหลายขนาดอะค่ะ
เขาบอกว่าก็มียี่สิบสี่ตัวยี่สิบสี่ตัว
ใช่ มันมีหลายขนาด กล้องตัวเล็กที่ติดตามถนนลงดอยต่างๆเนี่ย อันนี้ สิบแปด ตัว
แล้วก็ยังมีกล้อง เอ ไอ
จับภาพรถเสียหรือรถที่เกิดอุบัติเหตุหรือรถที่จอดริมทาง อันนี้
เพื่อ
จะส่งสัญญาณไปยังป้ายขนาดใหญ่หรือว่าบอร์ด แอล อี ดี เพื่อจะได้ขึ้นข้อความแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนว่ามันมีอุบัติเหตุอยู่นะ
อ๋อ
ช่วงกิโลเมตรที่เท่าไหร่
อ่าสิบแปดตัวอีกหกตัวล่ะ
อีก หก ตัวเป็นเสาสีขาวที่จะมีแขนยื่นออกมาเหนือผิวการจราจร จะติดขา ฝั่งขาไปเชียงใหม่สามตัวแล้วก็ฝั่งไปลำปางสามตัวอันนี้จะเป็นกล้องจับความเร็วหรือ speed camera
ซึ่งความเร็ว
คือออกแบบมาแล้วก็คำนวณวัดความเร็วที่กำหนดเนี่ยป้องกันอันตรายจากแขวงทางหลวงลำปางแล้วก็ทดสอบความเร็วแล้วว่าความเร็วเท่าไหร่มันอาจจะเกิดอันตรายมันจะเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุเพราะมันเป็นถนนทางโค้งขึ้นดอยลงดอยขุนตาล
เอ่อความจริงก็ดีในแง่เตือนแต่ว่ามันถี่ไปไหม
อืม
อ่าถ้าอ้างแบบนี้ก็แปลว่าไม่ใช่ถ้าชี้แจงแบบนี้ก็แปลว่าสิบแปดจุดเป็นกรณีส่งสัญญาณจับภาพว่าเกิดอุบัติเหตุ
อืม
และจะส่งเข้าจอเพื่อจะแจ้งคนเดินทางว่าข้างหน้าจุดไหนอย่างไรมีอุบัติเหตุ
ค่ะ
สิบแปดตัว
ค่ะ
แล้วอีกหกตัวเท่านั้น
อันนี้ถึงจะเป็นกล้องจับความเร็ว
คือฟัง ฝั่งขาไปสามฝั่งขากลับสาม
อันนี้ถึงจะเป็นกล้องจับความเร็ว
อ่าคือถ้ามันระยะทางเท่าไหร่มันต้องดูเหตุผลใช่ไหมอ่าสามตัวโอเคไหมและที่ขึ้นมาทีแรกมันคืออะไรอ่ะที่เพจเขาบอกอ่ะห้าสิบห้าสิบห้าสิบหกสิบห้าสิบเก้าสิบ
มันน่าจะเป็น ช่วงของถนนแต่ละช่วงว่าช่วงไหนใช้ความเร็วได้เท่าไหร่
อ่ะแต่กล้องยืนยันว่าจับความเร็วเนี่ยเฉพาะกรณีเอ่อยังไงนะกรณีขาละสามกล้องใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ไม่รู้มันอยู่จุดไหนบ้าง
ปัญหาคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
เราเชื่อไหม
เชื่อ
ว่าสิบแปดตัวเป็นการจับภาพเพื่อจะส่งเข้าบอร์ดเพื่อจะเตือนว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อมั่นผมส่วนตัวเชื่อแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าติดขนาดนี้
นี่ไง
ฮะ
ผู้ชมบอกกล้องจับความเร็วทุกตัวนั่นแหละ
ฮะอ่าน้องไบร์ทคิดว่าสิบแปดตัวเป็นกรณีจับภาพเกิดอุบัติเหตุแล้วเพื่อจะส่งสัญญาณไปที่บอร์ดกลางเพื่อจะขึ้นเตือนผู้ขับขี่ว่าจุดนั้นจุดนี้มีอุบัติเหตุใช้กล้องสิบแปดตัวจริงไหม
นี่ไง ไม่เชื่อเนี่ยคุณผู้ชมบอกไม่เชื่อ
เอาผมนี่เชื่อแต่โอ้โหใช่ไหมอ้าวยังไงยังไงอ้าวท่านผู้ชมคุณยุทธคืออะไรฮะ
ขำพิยุทธนะคะ
คืออะไรอ่าส่วนใหญ่จะไปคิดว่าจับความเร็วคือถ้าติดขนาดนี้เนี่ยคือใครขับก็ต้องโดนอ่ะสมมติถ้าเป็นจับความเร็วหมดนะ
ยี่สิบสี่ตัวเนี้ยเหรอคะ
น้อง
มันไม่รอดหรอก
ใช่ไหม
มันต้องโดนสักที่นึงอ่ะในเส้นเนี้ยใครผ่านไปโดนหมด
เออ เออ หรือยังไงแต่ทางทางหลวงเขาชี้แจงเอาเป็นว่าเขาบอกมีแค่
มีแค่หกตัวเท่านั้นค่ะที่เป็นจับความเร็ว
แล้วเส้นหนึ่งแค่สามตัวด้วยนะ
ฝั่งขาไปเชียงใหม่สามตัวฝั่งไปลำปางอีกสามตัวที่เป็น speed camera
ให้ดูไอ้ที่จับความเร็วมันเป็นเสาสีขาวมีแขนยืดออกมาเหนือผิวจราจร
มันจะยื่นออกมา ใช่
คือมันต้องเป็นเสาแล้วก็มีขายื่นออกมา
ใช่ใช่อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยจับความเร็วไอ้ที่เหลือนี่ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม ฮะ เออ อ้าวนี่ ฮะ ปัญหาคือนี่ไง ความไว้เนื้อเชื่อใจไง น้องไบรท์
ค่ะ
อืม นี่
แต่ท่านก็พยายามอธิบายว่าเพื่อความปลอดภัยอ่ะพอทดสอบแล้วว่าจุดไหนความเร็วเท่าไหร่แล้วมันเป็นอันตราย
อืม
ท่านบอกได้ทดสอบแล้วคือความเร็วเท่าไหร่ที่มันจะเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุก็เลยต้องกำหนดเอาไว้เป็นช่วงๆเพราะมันเป็นขึ้นดอยลงดอย
อืม อืม อืมอืมอ่ะ ไปทีละเรื่องโอเคนะ ถามเข้ามา แล้วก็ต่อไปเห็นไหม
คุณผู้ชมถามข่าวนี้เข้ามา
อ้าวถามเข้ามาแล้วก็ต่อไป เขาชี้แจงว่าอย่างนี้อ้าวฟังอีกครั้ง มันมียี่สิบสี่ตัว ติดตั้งเสร็จแล้วขณะนี้ยังไม่ตรวจจับความเร็วเลยทั้งทุกตัว
กำลังทดสอบระบบอยู่
อาทดสอบระบบแต่สิบแปดตัวมันคือกล้องจับอุบัติเหตุ
ค่ะ
จะได้ส่งสัญญาณมาที่บอร์ด กลางเพื่อจะเตือนผู้ขับขี่ว่าตรงนั้นมีอุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุมันเยอะขนาดนั้นเหรอ
สิบแปดตัว
อุบัติเหตุมันเยอะขนาดนั้นเหรอ
มีแค่หกตัวที่เป็นเสาสีขาวที่มีแขนยื่นออกมา
อืมอันนั้นแหละจับความเร็ว
ซึ่งคุณผู้ชมบอกมันก็ยื่นออกมาทั้งนั้นนะยื่นยาวหรือมากหรือน้อย
อ้าวยังไง
มันมียื่นออกมาไม่มากด้วยอะค่ะ
อืม
อันอย่างเงี้ยจับความเร็วใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วมันมีอันที่ยื่นออกมานิดเดียวอะค่ะอันนั้นใช่ไหม
อ้าว
<laughs> ค่ะ
ท่านผู้ชม เอ่อ จับทุกตัวครับพิยุทธ์ อีห้าสิบคือจุดที่โค้งลงดอยแค่ลงดอยก็เกินห้าสิบแล้วค่ะเบรกกระจาย นี่ คือยังไงอ่ะทางหลวงเขาบอกว่า ห้าสิบปลอดภัยไม่เกิน
อืมทางโค้ง
อืม ไม่ต้องห่วงประชาชน อะไร เอ่อยังไง